แต่ก็ยังเป็นดอกอยู่ แต่หั้งบ่เป็นหน่วยพี่น้อง ดอกขึ้นอยู่แต่ว่าบ่เป็นหน่วย ดอกขึ้นหลายโพด หั้งบ่เป็นหน่วยให้ ขอบคุณเด้อ 1 ล้านดวงใจพี่น้อง ออกมาทางนอก ออกมาทางนอกให้พี่น้องเฮาเห็นคักๆ พุ้น อยู่แต่ทางในหลายพุ้น มันแจ้งจ่างป่างอยู่พุ้น ได้เห็นบรรยากาศแจ้งเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ แจ้งจ่างป่างเลยเห็นบ่ แจ้งจ่างป่างสว่างคาตาเลย โอ้ หน่วยนี้ก็ใหญ่เติบ ต้นบักนาว กระรอกมาเที่ยวกินอยู่หั่น เบิ่ง พุ้นน่ะ กล้วยก็แก่แล้ว อีกจักหน่อยก็สิได้กินอยู่นี่แล้วนี่ มีแต่หน่วยอุ้งปุงอิงปิงอยู่พี่น้อง กล้วยใหญ่แล้ว พี่ใบกล้วยงามงามพี่น้องเบิ่งนะ อันนั้นแกะมาปลูกใหม่ เบิ่งใบกล้วย นี่ก็คือกันล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ อันนี้ก็สิได้ ฝนตกอีก บัดนี้ก็สิได้ปลูกใหม่อยู่ อันนั้นก็สิได้ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ สองหน่อนี่สิปลูกใหม่ แต่สิปลูกซื่อหม่องนี้ล่ะ สองหน่อนี่สิปลูกใหม่อยู่ สิปลูกขึ้นใหม่อยู่ ให้เขาใหญ่จักหน่อยก่อนค่อยสิปลูก แต่ว่าอันนี้ปลูกแล้วนี่ อันนี้ปลูกแล้วกำลังงาม กำลังงามพี่น้อง จักหน่อยเขาก็เกิดหน่อไปนี่ เดี๋ยวสิขุดหม่องหั่นล่ะ ให้ฝนตกก่อนสิมาขุดหม่องหั่นปลูก มาขุดปลูกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เสือ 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 เบิ่งเจ้าเสือพี่น้อง ไปไสก็ไปนำ เบิ่งเจ้าเสือ ไปทางใดก็ไปนำเฮา เสือน้อย เลยสิเหยียบหางเสือน้อยดอก ไปทางใดก็ไปนำเฮาเบิด อันนี้บักพร้าวน้ำหอมเด้ ป้าเดือนเอามาปลูกให้นายนี่ บักพร้าวน้ำหอมก็ 6 ปีพู้นแหล้ว ค่อยสิได้กินหน่วย อันนี้ปลูกได้จักปีบ่ ลืม บ่ได้จดไว้พี่น้องเอ้ย ลงดินก็บ่ได้จดไว้ สิหาบักพร้าวน้ำหอมไปปลูกไว้บ้านเจ้าของอยู่ ปลูกพอได้กินบักพร้าวน้ำหอมเนาะ ปลูกได้กินหน่วยกินหยัง อันนี้ออกดอกแล้ว จักสิเป็นหน่วยหรือบ่เป็นเท่านั้นล่ะนี่ เป็นดอกหมากอันนี้ ซุมนี้ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้ต้นนั่น พลับพลึงด่างนี่ ต้นพลับพลึงด่าง ปีนี้สิออกดอกให้บ่บุ ต้นใหญ่ๆ ออกดอกให้บ่บุ พลับพลึงด่าง สิออกดอกให้ซ้ำบ่บุแล้ว อ้าว ต้นอันนี้เป็นคือจั่งสิลวกแต่นี่เนี่ย ยอดออกมาแหม ยอดออกมาถืกแดดแล้วเป็นคือสิลวกแต่นี่ โอ้ย สิได้หาอิหยังมาค้ำไว้ก่อน เป็นคือสิลวกนะนี่ เอาถอดอันนี้ไปค้ำไว้ให้นายก่อนนะ ถอดไม้ไผ่ไปค้ำไว้ก่อนยัง ต้นอันนี้ถืกแดดแล้วสิลวก ยอดลวกเลยนะ นี่ยอดมันลวก มันถืกแดด เดี๋ยวสิค้ำไว้ให้นาย มันถืกแดดมันสิลวกนะพี่น้อง ถืกแดดก็สิลวกนะนี่ ยุงกัด ยุงกัดยุงแหน โอ้ย ฝนอิหยังจั่งค่อยมาแล้งอีกเนาะ ต้นไม้ต้นไหลเลยสิบ่ยัง มันสิตายเบิด เดี๋ยวไปหดทางพี้ก่อน ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ โอ้ย เอามาหดทางพี้มันสิตาย ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อ